คุณผู้ชมครับก็กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ คือช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อย สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะพาไปชมนะฮะต้องเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง
ครับ ครับ
เรามาเกาะติดอะไรที่มันดูหรูหรานิดนึงแล้วกัน
เอาเป็นว่าหลังจากที่เราพาไปชมในส่วนของรถบรรทุกรถโดยสารหรือว่ารถอะไรต่างๆนานามามั่งแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้นะฮะคุณหมอนะครับผมจะพาเราไปชมในส่วนของรถที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยต้องร้องโอ้โห อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
นะฮะ เฉลยสักที
ครับ
เอานะครับ <laughs> เอานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปนะฮะไปดูเรื่องของรายละเอียดต่างๆ
ครับ
ของรถที่หรูนิดนึง
ครับ
แต่ว่าเพื่อใช้ในการขนส่งได้เหมือนกันเป็นรถเชิงพาณิชย์นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
สำหรับค่ายนี้ทุกคนคงจะรู้จักอยู่แล้วสำหรับคนที่มีอันจะกินเขาก็เลือกซื้อเลือกหามาใช้กันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับนั่นคือรถอีแตนนั่นเองนะฮะ
มิ โถคุณต้อมครับเดี๋ยวเคกเลยนะครับแหมอีแตนนี่หรูหรายังไงครับคุณต้อมโห
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ ครับผมบ้านผมนี่ใช้เป็นประจำ
นะ
<laughs> ครับผม
แหมมันทุกได้เยอะเลย
เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแบกแสงหลังเลย
เสร็จปุ๊บ ต่อพ่วง
สบายเลยทีเดียวเพิงมานิดเหมือนกัน
ไปเลยนะฮะ เอาเรามาเข้าดีกว่าแหมเสียเวลาแล้วคุณต้อมนะฮะก็เป็นรถ
ครับ เออ
Mini นั่นเอง
ครับ
ครับผม
อืม
เมื่อไม่นานมานี้เขามีการฉลองนะครับในกลุ่มของ
ครับ
Mini นั่นเองฉลองครบ10
อืมครับ
ปี
ครับผม
สำหรับภายในงานของเขาเขาก็มีการเปิดตัวด้วยเขาเรียกว่า
ครับ
Mini Club Van
อืม
คุณต้อมเคยเห็นไหมครับ
เคยครับ
เคย
<laughs> ถามว่าแทบไม่ทันเลยทีเดียว
นี่จริงๆนะรถ
ฮะ
Mini นี่จริงๆเป็นรถที่ของพวกคนมีอันจะกินเขาจะ
อ๋อเหรอฮะ
ซื้อมาเลือกใช้นะครับ
อ๋อแล้วแบบผมอีแตนของผมนี่คือดูไม่ได้เหมือนกันเถอะ
นี่ของผมก็ผมนะผมซื้อมาผมก็มีอันจะกิน
อ๋อรถ Mini นะฮะ
ครับผม
อืม
ต้องไม่ถามนะครับกินอะไรคุณต้อม
ตายแล้วผมชงให้ไปก็ไม่ตอบสักทีนะฮะทำอะไรก็ทำนะฮะพูดอะไรก็พูดไปพูดไปเรื่อยเปื่อย
โอ้โห จะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อมานี่ก็มีอันจะกินเหมือนกัน
ครับ ขากินอะไรฮะ
กินเนี่ยแหละครับไข่ต้มกับน้ำปลา
อ๋อนะครับคุณผู้ชมขอโทษนะครับผม
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะคุณต้อมอ่ะโอ้โห
ถ้า เกิดมุกคุณปาหมอแป๊กไปแล้วก็ยืนไว้อะไรสัก3 วินาทีก่อนนะฮะ
เอานะฮะสำหรับ
พยายามแล้ว
Mini Club Van เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่เขาสามารถที่จะดัดแปลง
ครับ ครับผม
เป็นในรุ่นของเขาเลยนะฮะ
ครับ
ที่สามารถใช้ในการขนส่งแต่แบบเล็กๆนิดนึง
กระทัดรัดว่างั้นเถอะนะฮะเหมาะดีกว่านะฮะกับคนที่ไม่ต้องการแบบว่า
ครับผม เหมาะนะ
รถที่มันใหญ่โตมากนะฮะ
ครับผมก็ยังไว้ซึ่งมีสไตล์ของ Mini นั่นเองนะครับผม
ครับผม
ก็สำหรับ Mini Club Van เนี่ยจริงๆแล้วคือว่าเป็นรุ่น Clubman นั่นเองแต่ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเบาะถอดออกไป
ครับ ครับ
ข้างหลังนี่จะเอาไว้ใช้ขนสัมภาระอย่างเดียว
อืมครับผม
นะฮะก็ในส่วนของรายละเอียดของเขานี่ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะรองรับการบรรทุกได้ถึง500กิโลกรัมด้วย
ไม่ธรรมดาเนอะครึ่งตันเลยนะ
ครับผม ฮะครึ่งตันแต่เรื่องของความเร็วนี่ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิม
โอ้โห เหมือนเดิมว่างั้นเถอะนะฮะถึงแม้ว่าจะหนักแค่ไหนก็ตามนี่ฮะคุณหมอ
ก็นะฮะ ครับผม
นี่ใช่ไหมครับที่จะพาเรามาชม
ครับผมเนี่ยฮะเป็นพันบูลด็อกเลยนะ
โอ้โห อ๋อเขาเรียกรถฮะไม่ได้เลยพูดเรื่องสุนัขครับผม
อ๋อ ไม่ก็เห็นไม่ดูแบบว่ามีน้องหมาอยู่ด้วยนะครับ
โดคุณหมอก็ว่าไป
นะฮะ
ครับ
ก็ในเรื่องของไอ้ตัวเนี่ยประตูเปิดเนี่ยปกติคุณต้อมจะเห็นถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถที่มีการคล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรถ5ประตูหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เนี่ยของเขาจะเปิดขึ้นด้านบนแต่อันนี้สามารถที่จะเปิดขึ้นด้านข้างออกมาเป็น2บานเหมือนหน้าต่างเลย
อ๋อโอ้โห
เพื่อสะดวกในการขนส่งแล้วก็ขนย้ายสิ่งของด้วยนั่นเอง
ซึ่งที่จริงอะแรกเริ่มเดิมทีรถ Mini Cooper ไม่ได้เปิดแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่เรามาทำเอง
ไม่ได้เปิดครับผม นี่แต่อย่างนี้มันเป็น
อ๋อ
รุ่นเฉพาะของเขา
อ๋อรุ่นเฉพาะ
ครับผม
อืม
นี่นั่นเองนะฮะ
ก็จะเห็นรถ Mini Cooper ตามท้องถนนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ลักษณะแบบนี้แต่สิ่งที่นำเสนอคือว่าในเชิงพาณิชย์ขนของบรรทุกของ
ครับผม นะฮะ ครับผม
สวยงาม
ก็คือ Mini Club Van นั่นเอง
สวยงามครับ
นะฮะยังไงครับนี่เขาก็มาใช้
โอ้นี่ มีสีอื่นด้วย
ครับผมเขาก็เอามันต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ายรถที่ไหนจะทำสีเดียวนะคุณต้อม
ครับผม
นะ
มันมีสีม่วงไหมฮะ
เอามีเลยครับเดี๋ยวผมสั่งซื้อให้คุณต้อมเลย
ครับผม
ขนชาวของคุณต้อมได้หลายคนเลย
<laughs> แล้วฮะ
ฮะ
<laughs> ทำอะไรก็ทำครับ
อ่ะนะฮะเรามาคุยเรื่องของเรื่องเครื่องยนต์บ้างดีกว่านะฮะเครื่องยนต์ก็จะเป็นขนาด
ครับผม
1.6 ลิตรนะครับสามารถที่จะ
ครับ
ผลิตแรงม้าได้ถึง 97 แรงม้าเลยนะฮะต้องบอกว่าสมรรถนะอัตราเร่งก็อยู่ที่ประมาณ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับผม ในช่วงเวลาแค่ 11.1 วินาที
ครับผม
สำหรับในรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าที่เรานำเสนอไปเมื่อกี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินแต่ของเขาก็มีเครื่องยนต์ตัวดีคือเป็นของดีเซลด้วยเหมือนกันนะฮะ
มีด้วยนะฮะแล้วแต่คนจะเลือกใช้นะฮะสะดวกแบบไหนก็ตาม
ครับผม นะฮะ ครับผมก็สำหรับดีเซลนะครับต้องมองรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยแม่นเดี๋ยวจะพูดผิดนะฮะ
ให้เลือก ครับ ครับ
ครับผมก็สามารถที่จะผลิตแรงม้าได้มากกว่า เบนซิน
เบนซินครับผม
นั่นเองก็คือ110แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบด้วยนะฮะผม
โอ้โหสวยงามจริง
เป็นไงครับคุณต้อม สำหรับคนมีอันจะกินอย่างเรานี่เราสามารถที่จะซื้อได้เลยนะฮะ
เออผมก็ต้องพัฒนาแล้วล่ะนะฮะ
ผมกินถั่วคุณต้อมกินถั่วต้มผมกินไข่ต้มแล้วกัน
อ่าฮะผมกินถั่วดำครับ
อ๋อ
ครับผม
แม่คุณต้อมชอบวกเข้าชาวอย่างเดียวเลย นะเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับรูปลักษณ์ภายนอกก็ต้องบอกว่า
สวยงามสวยงาม ใช้ได้
เหมือนเดิมยังมีสไตล์ของกลิ่นอายของ Mini แน่นอนหลงเหลือ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับผม
อืม ดูซะก่อนดูซะก่อนโอ้โหสวยเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
สวยงามมากโอ้โหตามไฟตัวนี้แบบว่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามองอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับรถ
แน่นอนอ่ะ
Mini ที่ไม่ใช่รุ่นของ Clubman
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถ Mini ที่แบบว่าเป็นขนาดเล็กไม่ใช้เป็น Club van นะฮะ
อืม
คุณต้อมเคยเห็นใช่ไหมครับผม
ครับผม
มันอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ใช่รถครอบครัวนิดนึงแต่อย่างนี้สามารถที่จะเป็นรถครอบครัวได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ได้ดีฮะก็อย่างที่บอกเวลาเราจะไปไหนมาไหนถ้าเกิดเรามีรถคันนี้นะครับผมไม่ต้องใช้บรรทุกในส่วนของรถกระบะนะครับทำนี้
ครับผม แน่นอน
นอกจากจะแบบว่าโฉบเฉี่ยวในส่วนของโชว์ถ้าเกิดผู้ชายขับก็โชว์สาวๆอันนี้ถ้าแบบไม่มีครอบครัวอะไรเงี้ยนะฮะขับไปก็แบบสวยงามด้วย
แต่ว่าสาวๆก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับเพราะว่าปกติคุณต้อมเคยเห็นไหมครับรถแบบว่าพวกอีโก้คาร์ผู้หญิงเขาชอบขับแต่ขอโทษเถอะครับสัมภาระข้างในนี่มีเสื้อแขวนเสื้อวางตะกร้ารองเท้าอะไรคัชชูอะไรเต็มไปหมดเลย
ได้ ครับ เต็มหมดเลย อ๋อ วันก่อนผมเห็นขับมานะแถวชายแดนนะครับผมเต็มเลยข้างหลังฮะ
ครับผม ลงเกลือป่ะครับ
ไม่ครับพวกชาวต่างด้าวเลยครับเต็มเลยฮะ
อ๋อเหรอ อัน
โอ้โห
นั้นคงไม่ใช่ Mini แล้วนะครับคุณต้อมไม่ใช่แล้วฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอครับผมวันก่อนตำรวจจับอยู่ครับแน่นอนมากเลย
ก็ต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับ Club van ก็สามารถที่จะเหมาะกับสไตล์อย่างผู้หญิงที่เขาเรียกว่าเป็น
ครับผม
working woman ได้เหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่นะฮะก็สามารถเลือกซื้อได้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบในรถ
ครับผม
Mini ลักษณะแบบนี้ที่ทำมาในเชิงพาณิชย์นะครับผมน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับผม
มีอะไรที่จะแบบว่าให้ลูกค้าไปชมแบบเต็มๆไหมคุณผู้ชมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของภาพหรือรายละเอียดต่างๆนี่เราก็มีคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วเบื้องต้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
ในเรื่องของรายละเอียดการตกแต่งของเขาก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดอยากจะเลือกซื้อเลือกหาก็เชิญเลยครับ Mini นะฮะ Club van นั่นเอง
ครับผม ครับผม
นี่เป็นไง
ส่งไปดูเลยไหมส่งไปดูเลยไหม
ก็สำหรับช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
รายละเอียดต่างๆนั่นครบถ้วนแล้วครับคุณต้อม
แล้วฮะ
คุณต้อมยังจะส่งไปไหนอีกครับ
อ๋อนี่ไม่มีคลิปอะไรให้ดูเหรอฮะ
นะฮะ นี่ได้ทำการบ้านมาบ้างหรือเปล่าครับคุณต้อม
อ๋อไม่ได้ทำครับผม
ทำงานนะหัดเอาใจใส่บ้าง
เออนะฮะ
เอะอะจะชวนเข้าคลิปโยนเข้าคลิปอย่างเดียวเลย
เออนะ
นะฮะ
<laughs> เห็นมันก่อนดูคลิปนะครับผมที่กระเทยนะฮะเด็กกระเทย
อ๋อนึกว่าดูโรงหนังราชบุรี
โอ้โหไม่ใช่ครับอันนั้นดูประจำครับผมอันนั้นทำประจำเลยนะฮะอ๋อหาก็ให้เรื่องภาคผู้เยาว์ผมซะละมีคลิปหนึ่งน่ากลัวมากที่แบบคลิปกระเทยไปตบ
ไม่ คลิปอะไรครับผม อ๋อ
เอาละฮะนอกเรื่อง Mini Club van ของเราดีกว่าอ่ะ
ก็ข้อมูลครบถ้วนแล้วคุณต้อมยังจะเข้าอะไรอีกเหรอครับเนี่ยคุณต้อมเราต้องเดี๋ยวเราต้องพักเบรกแล้ว
ครบแล้วฮะ อ๋อ พักเบรกแล้วใช่ไหมไม่ได้มีคลิปอะไรเหรอ
ครับผม มันหมดแล้วคุณต้อมนี่โอ้โห
เอาหมดแล้ว
โปรดิวแรงต่อไป โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ก็หมดเวลาเพียงนี้แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้านะครับพักสักครู่เดียวครับผม
โอเคอ่ะคุณหมอพักเลยดีกว่าพักเลยดีกว่า นะ ครับ สักครู่เดียวครับผม